สวัสดีค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้นะคะเราจะเรียนกันหน่วย วันขึ้นปีใหม่นั่นเอง เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าวันขึ้นปีใหม่นั้น ตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันขึ้นปีใหม่เนี้ยตรงกับวันที่เท่าไหร่ และเราจะทำกิจกรรมอะไรกันในวันขึ้นปีใหม่บ้าง วันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ วันขึ้นปีใหม่ในประเทศไทยนั้นนะคะ ตรงกับวันที่หนึ่งของเดือนมกราคมของทุกๆปีนะคะ จะมีการจัดกิจกรรมที่สำคัญ ที่จัดขึ้นในช่วงวันปีใหม่นะคะ เด็กๆ มีมากมายหลายกิจกรรมเลยนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากรู้เราไปดูกันเลยค่ะ ประเพณีวันขึ้นปีใหม่นะคะ เด็กๆ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรงานเลี้ยงปีใหม่นั่นเอง เด็กๆคนไหนทำบุญตักบาตรในวันปีใหม่บ้างคะ แล้วบ้านไหนจัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่บ้างเอ่ย สนุกสนานไหมคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆ นั่นก็คือขอพรผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย หรือพ่อแม่ของเรานะคะเด็กๆ เราก็สามารถขอพรท่านได้นะคะ เด็กๆคนไหนเคยทำบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเอิญจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำ เดี๋ยวเราไปดูคุณครูเอิญกันเลยค่ะ
กิจกรรมศิลปะ อุปกรณ์มีดังนี้ กระดาษสี เศษกระดาษ ปากกาเมจิก กาว กรรไกร เทปใสค่ะ มาเริ่มทำตามครูเอิญกันเลยค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเอิญจะพาเด็กๆมาทำหมวกวันปีใหม่กันค่ะ จะทำหมวกแบบง่ายๆนะคะเด็กๆ ทำตามครูเอิญเลยค่ะ ม้วนกระดาษให้เป็นกลวยนะคะ แล้วก็เอาเทปใสแปะค่ะ ตัดส่วนที่เกินออกมาค่ะ มาทำของตกแต่งหมวกเรากันเลยค่ะ ทากาวนะคะ แล้วก็ค่อยๆแปะลงไปเลย หรือเด็กๆจะอยากตกแต่งเป็นรูปทรงต่างๆก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลยค่ะ มาวาดรูปตกแต่งกันเลยค่ะ ครูเอิญจะเขียนว่า Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะคะ สองพันยี่สิบสอง ก็คือพศของปีหน้านั่นเองค่ะ หรือถ้าพูดเป็นพศของคนไทยก็คือ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ วาดรูปตกแต่งตามจินตนาการได้เลยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำกันเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาอวดครูเอิญกันในไลน์ด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมวกวันปีใหม่ของครูเอิญเห็นไหมคะ ไม่ยากกันเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดครูเอิญกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ